หนาวไหมหนาวไหม หนาว
นะ ไปกินกับไส้อั่วเมื่อคืนนี้
04หนาวไหม
หนาว
วิดีโอครับวิดีโอสู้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 
เอาไหมเฮลบอย
เอาเฮลบูบอยเอานี่ครับ
ไหนอะราดอ่ะ
นี่ครับ
เอาน้ำไปบอยมาราด
เฮลบอยนะครับอันนี้เฮลบอยของแท้นะครับกินกันสดๆนะครับ
กินแล้วถ้ากินเลย
ครับ แน่นอนจริงๆหลายท่านก็เอาเฮลบอยมาใส่ห
บางทีนะที่นู่นนะเอาเกาหลีกินไม่ได้มันเค็มนี่ไม่เค็มนะ
ิมะนะครับ เมื่อวานที่ผมกินก่อนเพื่อนเลยที่ไปหมาง นี่ครับบรรยากาศพวกเรานะฮะลมยาง ตอนนี้ก็ให้ปล่อยจาก35ปอนด์นะครับเหลือ25ปอนด์นะครับเพื่อลดแรงดันแล้วก็ให้หน้าสัมผัสของยางสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ต้องใช้ขับระบบเกียร์4 High นะครับ4 Low ห้ามใช้เพราะมันจะฉุดรถนะครับ ตอนนี้ก็ ปีนขึ้นมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับ ถ่ายรูปผมได้ไหมตรงนี้
ผมจะโกยพี่ยะผมจะโกย
อ้าวโกยหิมะครับโกยหิมะ โกยแล้ว แน่นอนโอ้ย <laughs> นี่ครับ กำลังโกยหิมะโอเค